สวัสดีครับวันนี้วิศวกรแมวส้มจะอธิบายเรื่องการยื่นขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ขั้นตอนการยื่นเอกสารมีดังนี้ครับ เตรียมเอกสารประกอบการยื่นคำขอเอกสารที่ต้องใช้ ได้แก่ หนึ่ง คำขออนุญาตก่อสร้างแบบ ขอหนึ่ง สอง แบบแปลนสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม ต้องมีการลงลายมือชื่อโดยผู้ออกแบบสถาปนิกและวิศวกร สาม หนังสือรับรองจากผู้ออกแบบแบบนสองและนสี่ สี่ สำเนาโฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิ์พร้อมรับรองสำเนา ห้า สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของผู้ยื่น หลังจากเตรียมเอกสารแล้ว ให้ไปยื่นเอกสารที่สำนักงานเขตอบตเทศบาลตามหน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่นั้นๆ เจ้าหน้าที่จะรับเรื่องตรวจสอบความครบถ้วนของเอกสารและออกใบรับคำขอ เมื่อยื่นคำขอแล้วรอการตรวจสอบแบบและพื้นที่ แบบแปลนจะถูกส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่า ตรงตามกฎหมายควบคุมอาคารหรือไม่ ตรงกับผังเมืองหรือไม่ โครงสร้างปลอดภัยหรือไม่ หากไม่ครบถ้วนเจ้าหน้าที่จะมีหนังสือแจ้งให้แก้ไข และต้องมายื่นใหม่ ถ้าเอกสารและแบบผ่านครบถ้วน จะได้รับใบอนุญาตก่อสร้างใบอหนึ่ง มีอายุการใช้งานใบอนุญาตหนึ่งปีนับจากวันที่อนุญาต ติดตามเพจคุยเฟื่องเรื่องก่อสร้างกับวิศวกรแมวส้มไว้นะครับ จะมีความรู้และเทคนิคดีๆมาฝากครับ